แต่ว่าวันนี้เราจะไปเกาะติดนะคะบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาใช้ชื่อกลุ่มว่านักเรียนเลวแล้วก็จะเริ่มชุมนุมกันในช่วงบ่ายๆสักประมาณบ่ายสองเนี่ยนะคะที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการแล้วก็วันนี้ผู้สื่อข่าวของ
ครับ อ้าวนักเรียนเลว อใช่ ครับ
News One ก็ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ณตรงนั้นแล้วนะคะเราจะไปเข้าสายกับคุณมณีรัตน์มีนาผู้สื่อข่าว
ครับ
News One ค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะบรรยากาศหน้ากระทรวงศึกษาธิการหนาวหรือยังคะตอนนี้ หนาวหรือยังคะ
วันนี้อากาศก็ด้วยสภาพตอนกลางวันอะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะร้อน
อ่า
แต่ว่าพอเป็นหน้าหนาวก็จะมีลมเย็นพัดมาเป็นระยะระยะนะคะแต่ล่าสุด
อ่า
อืม
ขณะนี้ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็เริ่มมีทางกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม
ซึ่งจุดของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะเป็นกลุ่มของนักเรียนเลวที่นัดกันเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ
ครับ
พบเจอกันที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเพื่อเคลื่อนขบวนเดินทางมายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
อืม
โดยขณะนี้เริ่มมีกลุ่มนักเรียนเลวนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาบางส่วนแล้วนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ในด้านการรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นเป็นแนวบริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการนะคะ พร้อมทั้งมีป้ายติดด้วยว่าเขตใกล้ทำเนียบ ห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นเขตที่ห้ามเข้าค่ะ
อืม
นอกจากนี้เองนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยังได้มีการนำรถน้ำนะคะ รถฉีดน้ำแรงดันสูงมาจอดเตรียมไว้ด้วยนะคะ
อืม
เพื่อเป็นการป้องกันและรักษาความปลอดภัยค่ะ ส่วนบริเวณบรรยากาศหลังจากที่ดิฉันอยู่ที่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการเดินสำรวจมาเรื่อยๆ จนถึงบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะตลอดสองข้างทางนะคะ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการดูแลกระจายกำลังการรักษาความปลอดภัยเป็นระยะ แต่ก็ยังเป็นจำนวนน้อยอยู่นะคะส่วนขณะบริเวณที่เกาะกลางถนนเองค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นไว้เป็นแนวเลยนะคะ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นไว้รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของบริเวณทางฝั่งหน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ผู้ชุมนุมแจ้งว่าในวันนี้ค่ะ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะเป็นจุดที่ใช้เป็นเวทีหลักของการชุมนุมนะคะ
อืม
ก็ได้มีผู้ชุมนุมบางส่วนเดินทางมาสมทบที่บริเวณนี้แล้วนะคะ
อืม
พร้อมทั้งได้มีการขึ้นป้ายนะคะ ป้ายในการเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตยของประชาชนนะคะ มีการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆของทางกลุ่มผู้ชุมนุมเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะในในส่วนของหน้ากระทรวงศึกษาธิการวันนี้เนี่ยค่ะมีในส่วนของอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาในกระทรวงหรือยังคะอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยค่ะเพราะจริงๆวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะไม่รู้
ค่ะ
อืมใช่
ว่าเข้าหรือเปล่า
ค่ะจากที่ดิฉันได้สังเกตการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมายังไม่ได้มีปรากฏในส่วนของรถของทางผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเป็นรถนำขบวนที่เข้าไปภายในกระทรวงศึกษาธิการแต่อย่างใดค่ะ
อืม อืม
ครับ
จะมีเพียงในส่วนของรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เข้าไปในทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะ
อืม
ทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณมณีรัตน์สำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนเลววันนี้ซึ่งเขาต้องการไปแสดงจุดยืนเนี่ยข้อเรียกร้องของเขาคืออะไรบ้างคะ
ค่ะข้อเรียกร้องของทางกลุ่มนักเรียนเลวนะคะก็คือต้องการที่จะขับไล่ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะนายณัฐพลที
อืม
ทีสุวรรณนะคะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังจะส่งสัญญาณไปถึงบุคคลที่เลือกรัฐมนตรีเข้ามานั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
อืม
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในส่วนของผู้ชุมนุมกลุ่มอื่นที่อยู่ในบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งได้มีการแจ้งไว้ในวันนี้หลักๆก็คือสามกลุ่มด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือกลุ่มแรกกลุ่มนักเรียนเลวที่จะเคลื่อนขบวนมาจากกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
อืม
มายังบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ยังจะมีส่วนกลุ่มของผู้หญิงปลดแอกค่ะที่นัดกันที่บริเวณสี่แยกคอกวัวนะคะเพื่อมุ่งมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและกลุ่มม็อบเฟสค่ะที่มีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อให้ทั้งสสและสวมารับฟังปัญหาที่แท้จริงของราษฎรซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้นะคะก็ได้แจ้งเบื้องต้นว่าจะตั้งเวทีหลักเวทีใหญ่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
อืม อืมก็สรุปว่าคือทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีการขออนุญาตในการจัดการชุมนุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการแจ้งกับสื่อว่าในสามกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่ได้มีการขออนุญาตนั่นก็คือกลุ่มม็อบเฟสค่ะส่วนอีกสองกลุ่มขณะนี้ยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีการขออนุญาตแต่อย่างใดค่ะ
นักเรียน อืมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นทางกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเขาไปยื่นขออนุญาตการจัดการชุมนุมที่สน.ชนะสงครามนะคะแล้วก็ล่าสุดเห็นทางคุณมณีรัตน์บอกว่ามีม็อบเฟสอีกอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะที่มีการขออนุญาตถูกต้อง
อืม ครับ
ใช่ค่ะกลุ่มม็อบเฟสมีการขออนุญาตถูกต้องแล้วค่ะ
อ่าถ้างั้นแสดงว่ายืนยันก็คือสองกลุ่มนะคะทั้งนักเรียนเลวแล้วก็ม็อบเฟสสองกลุ่มนี้ที่มีการขออนุญาตถูกต้องแต่ว่ากลุ่มผู้หญิงปลดแอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่ามีการขออนุญาตในการชุมนุมหรือไม่อย่างไร
อืม ครับ อืม
คราวนี้เนี่ยในส่วนของการจราจรค่ะคุณมณีรัตน์ณตอนนี้เนี่ยยังรถรายังสามารถสัญจรได้ตามปกติไหมคะหรือว่ามีปิดตรงจุดไหนบ้างแล้ว
ค่ะขณะนี้นะคะสภาพการจราจรก็ยังคงสัญจรได้ตามปกตินะคะยังไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการจราจรแออัดแต่อย่างใดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากวันนี้จะมีการชุมนุมของสามกลุ่มใหญ่ในบริเวณนี้นะคะเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณถนนต่างๆนะคะได้แก่ถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางถนนราชดำเนิน
ครับ
อืม
นอกถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าถนนวิสุทธิกษัตริย์ถนนจักรพงษ์ถนนหลานหลวงถนนดินสอ ถนนตะนาวสะพานพระรามแปด
อืม
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเส้นทางต่างๆบริเวณโดยรอบนะคะโดยเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบสองนาฬิกาค่ะ แต่จนป่านนี้นะคะ
อืม
รถราก็ยังสามารถสัญจรได้ตามปกติค่ะ
อืมเนื่องจากว่ารูปแบบการจัดการชุมนุมในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เขาเรียกว่ามีคอนเซปต์เป็น
อืม
Mob Festival เนี่ยนะคะคุณมณีรัตน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการข่าวที่ได้รายละเอียดมาเนี่ยมันจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากทุกครั้งยังไงคะ
ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ในส่วนของ Mob Festival เองเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศนะคะ ว่าจะมีทั้งเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีการเดินเท้าเพื่อตามหาความฝันมาแล้วนะคะ
อืม
แม้จะล้มลุกคลุกคลานยังไงก็จะจบที่ตรงไหนก็ต้องไปให้ถึงนะคะซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของการจัดงานของเขาในวันนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งทางกลุ่ม
อืม
Mob Festival นะคะ ก็ได้บอกด้วยว่าม็อบชนม็อบไม่มีจริง แท้ที่จริงแล้วก็คือม็อบเดียวกันค่ะแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
อืม
ให้อาบน้ำประแป้งมารับขบวนนักเรียนโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะ
อืม
ทางกลุ่ม Mob Festival เองก็ยังมีการประกาศรับบริจาคเรี่ยไรเงินจากทางราษฎรนะคะ เนื่องจากทางกลุ่มนี้ก็บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้มีนายทุนหรือไม่ได้มีท่อนำเลี้ยงในการสนับสนุนค่ะ ก็ขอเรียกรายจากราษฎรที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ
อืม
ในการมาเป็นเงินสมทบจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
อืม
คุณมณีรัตน์ครับแล้วในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจากที่เดินดูเดินมาจากทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ
มาจนมาถึงตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีวางกำลังเอาไว้มากน้อยแค่ไหนตรงไหนบ้างยังไงครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือเดิม คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการจัดเตรียมกำลังกำลังไว้เป็นจำนวนค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะคะ
อืม
ครับ
โดยทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อรองรับการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสามกลุ่มนะคะ รวมทั้งหมด สามสิบสี่ กองร้อยค่ะ
ครับ
แบ่งการดูแลรักษาความปลอดภัยออกเป็นสามโซนนะคะ ชุดแรกจะดูแลถนนราชดำเนินตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิต
อืม
จนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เจ้าหน้าที่ชุดที่สองจะดูแลพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยรอบไปจนถึงท้องสนามหลวงค่ะ และชุดที่สามจะเป็นชุดแก้ปัญหากรณีผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวไปยังพื้นที่อื่นๆ ส่วนการตั้งเครื่องกีดขวางนะคะ นอกจากแผงเหล็กที่ดิฉันได้รายงานว่ามีการตั้งเป็นแนวบริเวณเกาะกลางถนนตั้งแต่หน้ากระทรวงศึกษาธิการจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้จะพิจารณาตามความเหมาะสมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนของรายชื่อแกนนำณวันนี้เนี่ยคะที่จะขึ้นเวทีเนี่ยพอจะมีรายละเอียดในมือบ้างหรือยังคะคุณมณีรัตน์
อืม
ตอนนี้ทางกลุ่มยังไม่ได้มีการแจ้งว่าจะมีการ ให้ใครขึ้นเป็นแกนนำบนเวทีบ้างนะคะ เนื่องจากคอนเซ็ปต์ของผู้ชุมนุมในช่วงหลังเนี่ยก็คือทุกคนสามารถที่จะเป็นแกนนำได้ดังนั้นใครที่
อืม
อืม
อยากจะพูดอะไรนะคะ ก็สามารถขึ้นไปเวทีเพื่อพูดหรือแสดงออกในจุดยืนของตัวเองได้เลยค่ะ
อืมเอาละค่ะคราวนี้เนี่ยในในส่วนของการดูแลเรื่องของความปลอดภัยในแต่ละจุดเมื่อสักครู่ที่คุณไตรสิทธิ์ถามไปเนี่ยนะคะ
ครับ
เดิมเนี่ยเห็นบอกว่ามีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ถึงสามสิบสี่กองร้อยด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั้นณตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มเติมหรือว่าจะไปเสริมตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะตรงจุดที่ดิฉันอยู่ขณะนี้นะคะตั้งแต่ช่วงที่เราทีมข่าวเราได้มาสังเกตการณ์ตั้งแต่บริเวณช่วงเช้าตรู่เลยนะคะก็มีรถตำรวจค่ะจากสถานีตำรวจภูธรทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะทยอยเดินทางเข้าพื้นที่ค่ะก็คือมีรถที่บรรทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้านในนะคะก็คือเข้าพื้นที่มาเป็นระยะเลยนะคะก็มีจำนวนมาก
ครับ อืม
อืม
พอสมควรแต่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆที่มายืนดูแลรักษาความสงบตอนนี้ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่ค่ะก็คือมีเพียงแค่จำนวนปราบปรายเท่านั้นค่ะแต่ในส่วนของรถที่บรรทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจมารวมถึงรถที่เตรียมความพร้อมที่จะใช้ในการรองรับกลุ่มผู้ชุมนุมก็เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมไว้เป็นจำนวนมากแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะในในส่วนของการจัดเตรียมเวทีบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะตอนนี้เนี่ยเอ่อเริ่มมีการตั้งเวทีอะไรบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะก็คือเบื้องต้นนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมแจ้งว่าจะใช้เป็นเวทีรถเครื่องขยาย
ครับ
อ๋อ
เสียงค่ะยังไม่ได้มีการเป็นเวทีในรูปแบบของเวทีชั่วคราวที่จะ
อืม
อืม
มีสแตนขึ้นไปแต่อย่างใดค่ะณตอนนี้นะคะ
ครับ
อืมเอาละค่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดล่าสุดนะคะจากผู้สื่อข่าวของ
อาใช่คร่าว ๆแล้ว
News One นะคะคุณมณีรัตน์มีนาที่ไปเกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณมณีรัตน์มีนามากๆค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะที่เรานำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
ครับ